วันนี้คุณพี่จะมาทำอะไรเจ้าคะ
จะมาหาอเจ้าแต่ละจ้ะ
มาทำอะไรเจ้าคะ
มาหาที่เงียบๆทำอะไรดังๆกันถ้าให้เข้าบรรยากาศเนี้ยอะไรที่ยูชอบกินน่ะที่เป็นแบบเป็นไข่อะไรนะดำๆมีขนขน
ไข่ดำๆ
มีขนด้วยไอ้ช้าง
อ้าวช้างไหนวะ
มานี่สิ
ทำไมถึงใช้ผัวของข้า
ครับครับพ่อ
ได้อะยัง
ต้องละเอียดเจ้าค่ะ
ไม่ใช่มึงอะจุดได้หรือยัง
จุดไว้บนครับพยาค่ะ
ฮะ
พยาค่ะ
จุดไว้บนพยาค่ะ
จุดติด
ทหารเอามามันเป็นทหาร
จะจุดติดได้ยังไงแล้วก็จุดไอ้ช้าง มานี่สิ
จะให้รางวัลข้าลือ
อือหืออือหือ มึงจะบ้าหรือไง
ทำไมเจ้าคะ
จะทำไมเจ้าท้า
เจ้าคะ
แล้วเองเอาอะไรมาอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเด้อ
เกาแตด
ถังแก๊ส
อ้าวฉีกมาอีกทางนึงอ้าว โอ้เจ้า เอ๋ย เคยรู้หรือไม่ ตรงนี้ ยังมีใคร หา หรือไทยห่วงหาเอ๊ะ แม่กระเกต
คุณพี่ร้อย
ที่ร้อยบ้านป้ากันสิพี่หมื่น
ก็มึงได้แค่ร้อยพอ
ทำไมให้น้อยจังอะ
คุณพี่เจ้าคะ
แม่กระเกต
วันนี้คุณพี่จะมาทำอะไรเจ้าคะ
ก็ด้วยความคิดถึงพี่ไม่ได้เจอน้องมานานมากๆว่าแต่ ตามน้ำบ้านน้อง บ้านน้องนี่ จะมาหาอเจ้าแต่ละจ้ะ
มาทำอะไรเจ้าคะ
มาหาที่เงียบๆทำอะไรดังๆกัน
คุณพี่หล่อมากเลยอะ
แม่นางอเจ้าก็สวย
รู้ ฝรั่งนะเจ้าคะ
ๆเอ๊ะเดี๋ยวนี่มันเสียงอะไรเธอเป็นใคร นั่นมันเสียงอะไร ยุคนั้นมีเครื่องบินด้วยยุคนั้นมีเครื่องบินด้วย
จับฉันมาทำไม มีแล้ว
มานี่สิมานี่สิ
ข้าเองพ่อนาง
พ่อเลยนะพ่อนางคือ
คน
เป็นเป็น
ใครวะ
มันมันคนละเรื่องกันแล้ว
ข้าคือขุนช้าง
อืมแป๊บนึงนะ ช้างเนี่ยกะเพรากะเพรามาใช่ไหม
เหมือนกุมารทองอะ
เออ อ่ะงั้นออกไปก่อนไป ขุนช้าง
นี่เรามาทำอะไรเนี่ย
ไม่ก็มาคือเราอะไม่เคยเล่นละครพีเรียดด้วยกันก็เลยวันนี้อยากจะมาแบบว่าตอนนี้เราอยู่ที่
อยากทำอะไรแปลกใหม่บ้าง
เออวันนี้จะมาทำอะไรกินกันสำหรับอเจ้ากับพี่ร้อยเนี่ยมีอยู่อย่างหนึ่งนะที่เรากินเหมือนเหมือนกันนั่นคืออะไรคะ
ชอบกินไข่
แต่พี่ร้อยไม่กินไข่นะ
อ้าวไม่ชอบกินไข่เหรอ
ชอบให้คนอื่นกินมากกว่า เราชอบกินไข่กัน
ชอบกินไข่เหมือนกัน
มื้อเช้าอ่ะคือเราชอบกิน
คือวันหนึ่งอะบางทีกินไข่วันละแบบไม่รู้กี่ฟองอะกินเยอะมาก
นั่นเลยดิ งั้นวันนี้เราลองมาทำเมนูเกี่ยวกับเมนูไข่กันไหม
ถูกต้องค่ะ
ถ้าให้เข้าบรรยากาศเนี้ยอะไรที่ยูชอบกินน่ะที่เป็นแบบเป็นไข่อะไรนะดำๆมีขนขน
ไข่ดำๆ
มีขนด้วยเมนูไข่อ่ะ
ไข่พะโล้ไข่พะโล้เป็นเป็นเมนูที่แบบมีชอบกินมากแล้วก็จะชอบแบบไข่พะโล้สูตรโบราณไข่พะโล้ของของน้องมันอร่อยยิ่งนักเจ้าคะ
เจ้า จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ
พี่ได้เตรียมสำรับไว้ให้น้องแล้ว
เจ้าค่ะ
ในการที่จะ
นำทางเลยเจ้าค่ะ
พี่ได้เตรียมสำรับไว้ให้น้องแล้ว พี่อยากจะรู้เหลือเกินว่าน้องจะทำเมนูเมนูที่ว่านี่ ของน้องนั่นคือเมนูอะไร เดี๋ยว
พาน้องไปไหนเนี่ยอ้ายมันจะหัก
เส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางที่อาจจะลำบากสักนิดหนึ่ง อ่ะ
นี่หรือเจ้าคะ
ใช่ เฮียเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งพี่นั้นก็ให้พวกบ่าวเนี่ยไล่เฮียพวกนั้นออกไป
มันก็ยังมีอยู่นะเจ้าคะ
ตรงไหนหรือ
ตรงหน้าหมองของน้องเจ้าค่ะนั่นไง
จ้านี่เป็นสำรับที่น้องอยากจะทำ
พี่ร้อยเจ้าค่ะ
จ๋า
ช่วยก่อไฟให้ด้วยเจ้าค่ะ
อ้าวไอ้ช้าง
อ้าวช้าไงวะ
มานี่สิ
ทำไมถึงใช้ผัวของข้า
ครับครับพ่อ
ไอ้ช้าง
ครับท่านนาย
เอ็งได้ยินที่แม่การะเกดเขาพูดหรือไม่เอ๊ะอะไรอะถอยไปก่อน ได้ยินที่แม่การะเกดเขาวานให้ข้าไปก่อไฟหรือไม่เอ๊ะอะไรของกูเนี่ย กูพูดอะไรวะเดี๋ยวห้าสี่สามสอง
ครับท่าน
ก็รู้แล้วนี่ว่าต้องต้องทำอะไร
ข้าได้ยินครับท่านพ่อ
ได้ยินว่า
ท่านพ่อวะ
ได้ยินว่าให้ข้าเนี่ยไปทำจุดไฟให้ท่านเพื่อทำอาหารเมนูสุดอร่อยเมนูนี้ครับท่านพ่อ
เออ
อ่า
เอ
อ้าวไปไอ้ช้างจัดการ
อ
ครับท่าน
อย่าให้เสียเวล่ำเวลา
ท่านหยิบไอ้ไม้ขีดนั่นให้ข้าสิ
ไม่ขีดนั่นให้ข้าสิ
ใช่
สิ่งที่แม่นางการะเกดทำอยู่นี่คือเขาเรียกว่าอะไรหรือ
เป็นสามเกลอนะเจ้าคะ
สามเกลอมีเพื่อนมีเพื่อน <laughs> ทำไมเรียกว่าสามเกลอหรือ
เพราะว่ามีสามอย่างนะเจ้าค่ะแล้วเขาก็เป็นเพื่อนกันเจ้าค่ะ
มีอะไรบ้างหรือ
พริกไทยกระเทียมรากผักชีนะเจ้าค่ะ
อืม อืมตำเพื่ออะไรหรือ
เพื่อที่จะใส่ในไข่พะโล้นะเจ้าค่ะเพื่อให้มันหอมเพราะว่าเราจะเป็นแบบสูตรโบราณเราจะไม่ใช้แบบผงแบบผงพะโล้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ได้อะยัง
ต้องละเอียดเจ้าค่ะ
ไม่ใช่มึงอะจุดได้หรือยัง
จุดไว้บนพระยาค่ะ
ฮะ
พยาค่ะ
จุดไว้บนพยาค่ะ
จุดติด
ทหารเอามามันเป็นทหาร
จะจุดติดได้ยังไงแล้วก็จุดหน้าพัดลมให้เทวดามาจุดมันก็ไม่ติดหรอกไอ้ช้าง
ถ้าเกิดข้าด้านเนี้ยคนก็เหม็นหน้าค่าย
ก็ดีแล้วไง ก็ดีแล้ว
เอาไปจุดข้างนอกให้ให้พี่เขาจุดแล้วเอาเข้ามาใหม่
ก็ดีแล้ว เออไปจุดมาให้ดีๆ
ตายฉัน
อย่าให้เสียเพล่ำเพลาไอ้ช้าง
กลับไปกลับไปที่ครัวของอีฉันได้ไหมเจ้าคะ
ได้ตามใจเจ้า
ดีมากเจ้าค่ะตามละเอียดมากค่ะ
อ่าทีนี้ข้าอยากรู้เหลือเกินว่าเมนู
ไข่พะโล้สูตรโบราณ
อ่ามันจะต้องใส่อะไรบ้างหรือ
ก็จะมีสามเกลอนะเจ้าค่ะมีซีอิ๊วมีน้ำปลา
ซีอิ๊วคืออะไรหรือ
ซีอิ๊วคือซอสชนิดหนึ่ง
ซอส
ซอส
ซอส คือ
ซอสแล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บอบเชยก๋วยกั๊กนะคะหมูสามชั้นแล้วก็จะมีไข่นะเจ้าคะ
อืม เอ๊ะไข่เหล่านี้เนี่ยมันดูพิเศษกว่าที่พี่ร้อยนี่เคยเห็นในหมู่บ้านของเราแม่การะเกดไปเอามาจากที่ไหนหรือ
มาจากเมืองเบทาโกนะเจ้าคะ
เมืองเบทาโกพี่ร้อยไม่เคยได้ยินมันอยู่แถวไหนหรือ
เป็นเมืองเบทาโกนะเจ้าคะ
พ่อจ๋าได้แล้ว
อืม
ไข่ไก่
จ้ะ
อืม
ไข่ไก่ของเขานะเจ้าคะ
ขอบใจมาก
เขาเรียกว่า hygienic eggs นะคะ
เออ
มันมีมากกว่าความสดเพราะว่ามี multi nutrient นะคะเป็นสารอาหารหลากหลายนะเจ้าคะ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ไอ้ช่าง ไอ้ช่าง
ครับพ่อจะให้รางวัลข้าลือ
มานี่สิ อือหืออือหือ มึงจะบ้าหรือไง
ทำไมเจ้าคะ
จะทำไมเจ้าท้า
เจ้าคะ
อย่างนี้ก็เป็นมะเร็งตายกันพอดีไอ้ช้างเอาออกไปก่อน
ถ้างั้น ได้ค่ะ
ควันเยอะขนาดนี้เอาออกไป
เฮีย ใครจะอยู่ได้วะกูว่าอยู่ไม่ได้
อย่าเหยียบกางเกงตัวเองนะ
เออ
เดี๋ยวสะดุด
เอามันคือไข่นี้มันดีพิเศษกว่าในหมู่บ้านของเราเยี่ยงไรหรือ
ไข่นี้ ไข่นี้นะเจ้าคะเบทาโกของเราค่ะไข่ไก่สดอนามัยนะเจ้าคะหรือเรียกว่า
อืม
Hygienic Eggs มีมากกว่าความสดเพราะว่ามี Multi Nutrient สารอาหารหลากหลายนะเจ้าคะ
อืม
เป็นไข่ไก่นะคะที่สดจากแม่ไก่สุขภาพดีใส่ใจเลี้ยงดูด้วยอาหารสูตรพิเศษจากนักโภชนาการอาหารสัตว์อุดมด้วยวิตามินนานาชนิดจึงได้ไข่แดงกลมนูนสีเหลืองส้มระดับ สิบถึงสิบสอง นะเจ้าคะ
มิน่าล่ะเพราะว่าดูแลแม่ไก่ด้วยสารอาหารที่มันครบถ้วน
จริงเจ้าค่ะ
ถึงจะได้เป็นไข่อนามัย
ถูกต้องเจ้าค่ะ
โอ
มี multi-nutrients นะคะที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอาทิเช่นนะเจ้าค่ะวิตามิน
้
บี สอง วิตามิน บี ห้า โฟเลตไอโอดีนและซีลีเนียมเจ้าค่ะตรวจสุขภาพไก่ทุกวันด้วยนะเจ้าค่ะโดยผู้เชี่ยวชาญเจ้าค่ะ
อืม เหรอ อ๋อถ้าไข่มันจะมีคุณภาพก็ต้องคอยตรวจสุขภาพไก่
ปลอดภัยจากยาปฏิชีวนะและสารเคมีตกค้างมาตรฐาน บี คิว เอ็ม เจ้าค่ะ
อ๋อ
รู้จักไหมเจ้าคะ บี คิว เอ็ม
ไม่ควรจะต้องมีฉีดยาปฏิชีวนะเข้าไป
อุ๊ยคุณพี่คุณพี่ฉลาดนักเจ้าจ๊ะเจ้าจ๋า
นะเจ้าจ๊ะ นะเจ้าจ๊ะ
ทำอาหารได้หรือยังเจ้าคะ
มันแม่การะเกดไม่ผิดหรอกเพราะควันเมื่อกี้ มันเป็นเพราะควันเมื่อกี้
มันทำให้ มลภาวะมันเยอะนะเจ้าคะ
เราใช้วัชพืชแม่การะเกดทำอะไรต่อ
ไม่เข้าใจ อีฉันนะคะ จะใช้หมูสามชั้นเจ้าค่ะ
อันนี้คือหมูจากเมืองเบทาโก
ใช่เจ้าค่ะ
อาหารเลยจ้ะระวังนิ้ว
มาแล้วจ้ะแม่มาแล้วจ้ะพ่อ
เตา เฮ้ย
ข้าพเจ้ามาให้ท่านแล้ว
ไอ้ช้าง
อะไรลือ
เอ็งนี้อีกแล้วนะข้าบอกให้เอ็งเนี่ยไปก่อไฟ
อืม
เพื่อที่จะแม่การะเกดเนี่ยเขาจะผัดสามสหายนี้และ
สามสามเกลอ
สามเกลอนี้ แล้วเอ็งเอาอะไรมาอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเด้อ
เกาแต๊ด
ถังแก๊ส
อ้าวฉีกมาอีกทางนึงอ้าวเกาแต๊ดมึงก็ต้อง
เตาแก๊ส
เออ การทำคลอดในครั้งนี้เนี่ยมันช่างดูยากเย็นนะ
อันนี้เป็นไข่ที่ต้มแล้วนะเจ้าคะ
ตือดือดือ ตือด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 ือตือตือตือดือดือ ตือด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 ือขอดิ ทำไมตือดือโอ้ยแป๊บนึงตือดือดือ แล้วเนี่ยแล้วกูก็เจ็บแล้วกูก็เจ็บฟรี
กูไม่เข้าใจอ่ะเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ไข่เบทาโกนี่มันสวยงามจริงๆดูสังเกตสิ
จริงเจ้าค่ะ
อ๋อ สวยงามแม่การะเกด เราจะต้องทำอะไรเยี่ยงไรต่อหรือ
ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเจ้าค่ะให้มันงวดขึ้นไข่มันก็จะแบบมีสีสันหน่อย
อ๋อในระหว่างนี้เดี๋ยวพี่ร้อยเนี่ย
จะทำอะไรเจ้าคะ
จะรอให้เครื่องบินมันไปก่อน ขยันบินนะไอ้สัตว์ อ่ะไอ้ช้างเดี๋ยวข้าเนี่ยจะทำเมนูที่พวกฝรั่งเนี่ยเขาทำทานกันเป็นอาหารเช้า
โอ้ยข้าตื่นเต้นเหลือเกินท่านพ่อจะทำอะไรเลย
เขาเรียกว่า poached egg
Poached egg
ก็คนไทยอย่าหักหน้าพี่หมื่นได้ไหม <laughs> พี่ร้อยเนี่ยยังไม่เรียนภาษาฝรั่งได้เก่งสักเท่าไหร่แม่การะเกดเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้หรือ
ได้สิเจ้าค่ะดูหน้าด้วย
สีเหลือง
yellow
เตา
อังโล
พอเหอะไม่ดีหรอกไป มา
มันต้องมีดอีโต้อย่างเงี้ย
เอ อใช้ได้ใช้ได้
พี่บ้า
ใช้ได้เขาเล่นอีกฉีกทางไงฉีกทาง
มามามาเตาปุ๊บ
มาเอาไอ้นั้นมาทำโพสเอก
Poached egg
ไอ้ช้าง ไอ้
อะไรหรือท่านพ่อ
ไอ้ช้าง
อะไรหรือท่านพ่อ
ไอ้ช้าง
ท่านจะปวดท่านใด
ท่านจะปวดทันใด
ท่านจะปวดท่านจะปวดอะไรหรือ
ไอ้ช้าง มึงเหยียบตีนเนี่ย
ขอโทษค่ะ
ทำตลกเนี่ย
เดี๋ยวก็เสียเวลาแล้วก็
ใช่แล้วก็ไม่ตลกจุดอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
เกาแต๊ดเตา
เตาแก๊ส
เตาแก๊ส
เออหืม
เย้ โอ้โห มันหอมน่าทานจริงๆเลย เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อนนะ อื้อหือ รสชาติกำลังดีเลยอะ อร่อย
ใช่ไหมคะปลายจวักของอีฉันเป็นไงเจ้าคะ
อร่อยมาก อร่อยมาก
นี่ด
แม่การะเกด
ู ดูนี่สิ ว้า
อ่า
ว เขาก็จะป้อนฉัน
อื้อหือ
โอ้โห
อร่อยมากอ่ะ
ไม่พูดจริงปะ
อร่อยจริง อ่ะ มาดู poached egg ของพี่ร้อยดีกว่า เวลาหั่นแล้วมันต้องแตก โบ๊ะ
แล้วก็แหวกแค่ไข่แหวกแค่ไข่ออก
โบ๊ะ นี่เป็นไง เป็นไง เป็นไงนี่
นี่ ไข่ดูน่ากินมาก
พี่หมื่นขออนุญาตทำแบบนี้เลย ไม่ไหวละ
โอ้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  อืม อืม
อร่อย อร่อยมาก
โอ้ยดูไข่ดีน่ากินมา
อืม
กไหลเยิ้ม
อร่อยแล้วก็มีประโยชน์จริงๆ เพราะไข่เนี่ยเป็นไข่ hygienic egg จากเบทาโกรที่มีมากกว่าความสด เพราะมี multi-nutrient สารอาหารหลากหลายที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย วิตามินก็เยอะ
ค่ะ
อร่อยด้วย
ถูกค่ะ
สังเกตง่ายเลยจริงๆ ไข่เบทาโกรเนี่ย
อือฮึ
เนี่ยไข่เขาจะสวยเห็นไหมสวยงาม ซึ่งที่เราใช้วันนี้เป็นไข่ไก่เบอร์ศูนย์
ค่ะ
อ่า
แล้วนอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็จะมีไข่ไก่แม่ไก่สาวหรือว่า first born eggs ไข่ไก่คัดพิเศษจากแม่ไก่สาวแรกรุ่นนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่ cage free eggs นะคะ ไข่ไก่สดคุณภาพดีจากแม่ไก่อารมณ์ดี แล้วก็ยังจะมีไข่ไก่สด Vita A X นะคะ ไข่ไก่เสริมสร้างวิตามิน A ช่วยการทำงานปกติของภูมิคุ้มกัน มีหลายสีแตกต่างกัน ชมพูนะคะ วิตามิน A และซีลีเนียมเนี่ยช่วยกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ
และยังมีสีเขียวครับ เป็นวิตามิน บี ห้า นะครับ และไบโอติน ช่วยให้ร่างกายรับพลังงานจากเมตาบอลิซึม
สีน้ำเงินนะคะ วิตามิน บี สิบสอง และ บี สอง ช่วยให้การทำงานปกติของประสาทและสมองค่ะ
ยังไม่หมดครับ ยังมีอีกไข่ไก่ยัมมี่หรือ Yummy Eggs ไข่ไก่ขนาดคัดพิเศษอัดแน่นด้วยคุณภาพ อร่อยมันนัวมีไข่แดงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน โอ้โห จะบอกเขามีให้เลือกสรรเยอะนะ
ค่ะ
ใครอยากได้แบบไหนมีสีบอกชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
ง่ายนะครับ เหมาะเลย แต่ที่จะบอกบอกว่าที่เราสองคนเนี่ยมาถ่ายทำกันในวันนี้ คืออยากจะมาบอกว่าใกล้วันแม่แล้วเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะ
อื ม
เทศกาลวันแม่แบบนี้เบทาโกรเนี่ยเขามีโปรโมชั่นดีๆ
โอ้
ก็คือ Egg Cage Free Gift ซึ่งเป็นไข่ Cage Free มาในรูปแบบ Gift Set เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยข้างในนี่ ข้างหน้านี่ดูสวยมากนี่จะมีป้ายเบทาโกรอยู่ตรงนี้เขาจะบอกว่า
สวย ค่ะ
you are the light of my life
The light of my life คุณคือแสงสว่างของชีวิต
แน่นอนอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรักเนี่ยป๊าบแน่สวยงามเห็นไหม
ว้าวสวยงาม
เหมาะสมจริง ๆ นะเคสฟรีเอกมาในรูปแบบของ
ค่ะ
gift set ทั้งหมดนี้ราคาเพียงแค่ สองร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้น โปรโมชั่นนี้มีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมทั้งเดือนเลย
มีหลายช่องทางเลยนะคะ สามารถซื้อได้ทาง Lotus Big C Tops The Mall Villa ยู เอฟ เอ็ม Fuji Max Value ซี เจ Dear Tummy และ Betagro Daily ค่ะ ชีวิตแตกต่างแต่เรื่องอาหารวางใจ Betagro ค่ะ
Love you ที่สุดเลย ขอบคุณมากครับ ไอ้ช้างเอาเมนูมา กินกันต่อทำขนาดนี้
ไม่มีข้าวหรือ
ไม่มีจ้า
ไม่มี ไม่มี
หุงจากหม้อได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะแต่
เผาแบบนั้น
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้นะจ๊ะ ต้องขอขอบคุณสถานที่ด้วยธุรกิจบัณฑิตนะจ๊ะ
โอ้
ขอบคุณ ขอขอบคุณหมู่บ้านธุรกิจบัณฑิต
มหาวิทยาลัยจ้ะ
ก็มันอยู่ในเรื่องไง อยู่ในเรื่อง
เอาเอามาเอามหาลัยไปเลยค่ะเอาของมหาลัยไปเลย
เออ เออ ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตที่ให้พี่ร้อยและแม่การะเกดนั้นมาถ่ายทำในวันนี้
เจ้าค่ะ
ขอบพระคุณ
มากไป
แหมทำเป็นมากไป
ปกติมันไซส์เล็กกว่านี้ ไข่เล็กกว่านี้ไงเบทาโกเขาไซส์ใหญ่
ใช้ได้ เป็นงาน เป็นงาน เป็นงาน